จริงๆ แล้วจัณฑาลหรือขอทานที่เราเห็นในอินเดียไม่ได้ถูกนับเป็นวรรณะค่ะ เพราะว่าจัณฑาลถือเป็นคนนอกวรรณะ ซึ่งต่ำกว่าคนวรรณะศูทรที่เป็นวรรณะที่ต่ำที่สุดในอินเดีย โดยหลักๆวรรณะของอินเดียก็จะมีประมาณ สี่วรรณะก็คือเป็นพราหมณ์กษัตริย์แพศย์ศูทรที่ถือว่าต่ำที่สุดเนี่ยก็ยังมีจัณฑาลที่ต่ำลงไปอีก ไม่ได้ถูกนับเข้าเป็นวรรณะ ซึ่งเขาก็จะโดนปฏิบัติด้วยสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ไม่มีใครให้เกียรติ ที่เขาก็จะเลือกเกิดไม่ได้ แล้วก็เลือกที่จะเป็นไม่ได้ ดังนั้นอาชีพหลักๆ ของเขาก็คือการเป็นขอทานค่ะ ในการมาทริปทำบุญครั้งนี้นะคะ เราก็มีมาบริจาคของให้กับเหล่าจัณฑาลด้วย ซึ่งจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ประมาณ ห้าร้อย ชุด ห้าร้อย ครอบครัวค่ะ สิ่งหนึ่งที่ออยได้เห็นนะคะ นั่นก็คือแววตาที่เขาได้ของแล้วเขาเนี่ยอยากจะเอากลับไปให้คนที่บ้านเราอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรบนโลกนี้ได้ไม่มาก การที่เรามีน้ำใจหรือการที่เราแบ่งปันออยว่ามันก็ช่วยต่อลมหายใจแล้วก็ต่อชีวิตให้กับใครอีกหลายคน สุดท้ายนี้ออยขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้จบด้วยนะคะ